เป็นพี่เรา พี่แทน
Test test test. ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีฮะ ตบมือให้ตัวเองด้วยครับผม สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะฮะที่อยู่ในงาน PraewCharity ที่อยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็แฟนๆที่อยู่ด้านข้างด้วยนะฮะชั้น 2 ชั้น 3 โอ้ยันทุกชั้นเลยนะ ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาให้กำลังใจกัน แล้วก็มาร่วม งานดีๆแบบนี้ นะครับผมแพท Power Pat นะครับก็รู้สึกยินดีมากวันนี้ได้มาขึ้นเวทีเดียวกับ เพื่อนๆศิลปินรุ่นราวคราวเดียวกันทั้งนั้นเลยนะวันนี้ <laughs> ใช่เหรอใช่ไหม วันนี้ก็มีเพลงมาฝากนะครับผมก็ เตรียมไว้2เพลงเนาะแล้วก็วันนี้จะมีศิลปินอีกหลายท่านเลยที่ขึ้นต่อจากผมนะฮะแล้วก็ทราบว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับผมกับงานดีๆแบบนี้ก็ แหมจบเร็วไปหน่อยนะน่าจะมีนานๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเพลงแรกเพลงนี้นะฮะเป็นซิงเกิลแรกหลังจากกลับมารวมตัวกันอีกครั้งใครเรียกเอ่ย <laughs> โอ้ เสียงดีมากเลย เดี๋ยวเสียงดังอย่างนี้เดี๋ยวมาช่วยกันร้องเพลงเพลงนี้นะคิดว่าน่าจะร้องกันได้นะฮะกับเพลงนี้นะครับผมต้องคำสาปนะครับผม รู้สึกผิดตลอดมาที่ฉันได้จากมาในวันนั้น และรู้ว่าเธอไม่มีวัน ที่จะโทษฉันให้เสียใจ ทุกครั้งที่ได้สบตาเธอ ก็ได้รับรู้ถึงความหมาย ที่โลกจะแตกร่างสลายแต่เธอนั้นก็ยังคงรอ เหมือนต้องคำสาปที่ทำให้สองเราต้องไกล กัน ไม่เคยจะคิดฝันจากมาวันนั้นยังไม่เปลี่ยนใจ ในวันนี้ฉันอยากบอกออกไป อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป จะกอดเธอเอาไว้ให้นานนานเท่าที่เธอนั้นต้องการไม่ไป ไหน ขอบคุณเธอนะที่เป็นคนเดิมยังไม่ไป ไหน และทำให้คนที่เคว้งคว้างนั้นได้เจอจุดหมาย อดทนรออีกไม่นาน สักวันฉันคงพ้นคำสาปร้าย เหมือนต้องคำสาปที่ทำให้สองเราต้องไกล กัน ไม่เคยจะคิดฝันจากมาวันนั้นยังไม่เตรียมใจ ในวันนี้ฉันอยากบอกออกไป อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป จะกอดเธอเอาไว้ให้นานนานเท่าที่เธอนั้นต้องการไม่ไป ไหน ขอบคุณเธอนะที่เป็นคนเดิมยังไม่ไป ไหน และทำให้คนที่เคว้งคว้างนั้นได้เจอจุดหมาย อดทนรออีกไม่นาน สักวันฉันคงพ้นคำสาปร้าย ปลดปล่อยฉันเสียที อยากจะหนีคำสาปร้าย ไม่เคยคิดที่ยอมแพ้ แม้ความจริงช่างโหดร้าย อดทนหน่อยนะสักวันฉันจะกลับไป ให้เธอได้รู้ว่ารักเรายังไม่เปลี่ยนไป จะกอดเธอเอาไว้ให้นานนานเท่าที่เธอนั้นต้องการไม่ไป ไหน ขอบคุณเธอนะที่เป็นคนเดิมยิ่งไม่ไป ไหน ทำให้คนที่เคว้งคว้างนั้นได้เจอจุดหมาย อดทนรออีกไม่นาน สักวันฉันคงพ้นคำสาปร้าย อดทนรอคงไม่นานสักวันฉันจะพบเธอ อดทนรอ อีกไม่นาน สักวันฉันคงหลุดพ้นคำสาปร้าย ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับเสียงตบมือกำลังใจให้ด้วยนะครับต้องคำสาปนะครับก็ คิดว่าน่าจะคุ้นหูกันนะครับก็เป็นเพลงที่อยากจะให้กำลังใจคนที่กำลังเฝ้ารออะไรบางอย่างนะครับผมก็อยากจะให้เป็นการเฝ้ารอเป็นการรอคอยที่มีความสุขนะฮะ ก็มาถึงเพลงต่อไปนะฮะเพลงนี้เป็นซิงเกิลล่าสุดของวง Power Pat นะฮะปกติก็เวลา แสดงก็จะมาแสดงเป็นวงนะฮะวันนี้ก็มาคนเดียวนะครับผมแล้วก็เป็น อีเวนต์ในห้างน่าจะเป็น อีเวนต์ครั้งที่2ของผมเลยนะตั้งแต่ออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเขาเนี่ยครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ทางแพรวนะฮะให้เกียรติเชิญผมมาร่วมในงานดีๆวันนี้ด้วยนะครับก็ยินดีมากที่ได้มาพบเจอทุกคนนะครับก็ทุกคนเลยที่รออยู่ชั้นบนชั้นด้านข้างชั้น2ชั้น3ด้วยนะฮะเพลงต่อไปเป็นซิงเกิลล่าสุดของวง Power Pat นะครับชื่อเพลงว่าสำออยนะฮะ มีใครในที่นี้ชอบเป็นคนสำออยขี้อ้อนแฟนอะไรบ่อยๆมีไหมน่าจะมีอยู่นะ ก็มีนะคะ <laughs> โอเค โอเคโอเค งั้นก็มาร้องเพลงนี้กันให้ดังเลยนะครับผมสำออยนะครับ หัวใจเต้นช้า ยังหาเหตุผล ไม่ได้ จากคนชีวิต ง่ายๆเริ่มไม่เหมือนเคยที่คุณ ไม่เอาไม่ฟุ้ง ทำตัวให้ยุ่งมากๆจะได้ไม่คิด ยุ่งยาก ต้องอดใจไม่คิดถึงเธอ ไม่ใช่การแสดงไม่มีแรงไม่มีแรงไม่ได้แกล้งซ้ำออย ก็ไม่ใช่การแสดงฉันยิ่งรอขอเวลาเธอกลับมาหาฉันที คิดถึงเธอแทบขาดใจตาย คิดถึงเธออย่างฟูมฟายหาทางให้ลืมสุดท้ายสักวิธี ยังไม่มีทางออก คิดถึงเธอจนหมดหัวใจ ไม่เจอก็คงไม่หายสาเหตุไม่มีมากมายที่วุ่นวาย เป็นเพราะคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอเป็นเพราะฉันคิดถึงเธอ หัวใจอ้างว้าง แค่ขอได้พบเธอบ้าง พยายามหาข้ออ้าง ไม่อยากให้เราห่างหายไป ไม่ใช่การแสดงไม่มีแรงไม่มีแรงไม่ได้แกล้งซ้ำออย ก็ไม่ใช่การแสดงฉันยิ่งรอขอเวลาเธอกลับมาหาฉันที คิดถึงเธอแทบขาดใจตายคิดถึงเธออย่างฟูมฟาย หาทางให้ลืมสุดท้ายสักวิธี ยังไม่มีทางออก คิดถึงเธอจนหมดหัวใจ ไม่เจอก็คงไม่หายสาเหตุไม่มีมากมายที่วุ่นวาย เป็นเพราะคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอเป็นเพราะฉันคิดถึงเธอ เดี๋ยวท่อนต่อไปนะฮะใครร้องได้ช่วยกันด้วยครับ เดี๋ยวมาร้องพร้อมกันนะฮะ ไม่ใช่การแสดงไม่มีแรงไม่มีแรงเอาไม่ได้แกล้ง โอ้โหเยี่ยมยอดมาก ก็ไม่ใช่การแสดงฉันยิ่งรอขอเวลาเธอกลับมา เยี่ยมมากคิดถึงเธอแทบขาดใจตายอ่ะดังๆคิดถึ ถึงเธออย่างฟูมฟาย หาทางให้ลืมสุดท้ายสักวิธี ยังไม่มีทางออก คิดถึงเธอจนหมดหัวใจ ไม่เจอก็คงไม่หาย สาเหตุไม่มีมากมายที่วุ่นวาย เป็นเพราะคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอ เป็นเพราะฉันคิดถึงเธอ เป็นเพราะคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอ เป็นเพราะฉันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอ เป็นเพราะฉันคิดถึง เธอ
ขอเสียงให้กับพี่แพท Power Pat ค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่แพทค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ
ดีนะ น่ารักนะ น่ารักนะ
มีแฟน
ดูสิ ขอบคุณมากนะคะ เชิญตรงกลางเลยคุณแพท สบายดี
โอ้สวัสดีมากครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตใส่แมสแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
เราก็ลุ้นกับการใส่แมสของพี่แพทเนาะ
ใช่นี่นะคะ
นี่
สามารถได้อีกหนึ่งคอนเทนต์ Power Pat ใส่แมส
โอ้ <laughs> ใส่แมสกลางห้างครั้งแรกอะไรเงี้ยนะ
สบายดีไหมคุณแพทค่ะ
โอ้ไม่ได้เจอคิดถึงมากเลยฮะแต่ออกรายการด้วยกันรู้สึกสนุกมากเลย
ค่ะ ใช่ ดีว่างๆมาออกอีกสี่วันนั้น
เป็นออฟฟิศที่แบบหรรษามากเลยฮะ
นี่มาออก
แล้วก็
เขาชื่นชมแล้วนะว่าหรรษาค่ะ
มาออก ใช่
ครับแล้วก็วันนี้ได้เจอ
ใช่
คุณปุ๊กกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือติดตามผลงานของคุณปุ๊กกี้มานานแล้วแล้วก็ชอบโดยเฉพาะเรื่องน้ำตากามเทพ
ค่ะ โอ้ยดูสิ
ชอบมากเลยครับชอบการแสดง
นี่คือจุดสูงสุดของการทำงานวันนี้ของดิฉันนะคะ
ถูกต้อง
ก็คือได้รับคำชมจากพี่แพท ขอบคุณนะคะพี่แพทที่
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณเป็นคุณโฉมเป็น
ติดตาม น้ำตากามเทพคือฉันประชนลีเธอ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณชลลี่ชลลี่ขอบคุณเป็นชลลี่ให้
ชลลี่
ก็เฉลี่ยขอบคุณมากนะคะพี่แพท
เอ๊ะเป็นการขอบคุณที่จริงใจหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตามค้อนความ
ดูร้ายใช่ไหมคะ
ตามประหลัก
อ๋อแต่ไม่คิดว่าพี่
ดูแรง
ประเลือกอะไรเบอร์
แพทจะแบบติดตามละครแบบนี้อะค่ะ
เออ
ก็คือ พูดตรงนะฮะตอนอยู่ข้างในก็ ทางผู้คุมนะฮะก็พยายามจะหาซีรีส์หรือละครที่คลายเครียด
อ่า
แล้วก็การแสดงของคุณปุ๊กกี้เนี่ยก็สร้างความบันเทิงสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ต้องขังเยอะมากๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับอันนี้คือผมได้สัมผัสแล้วก็มาเล่าให้คุณปุ๊กกี้ฟัง
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นี่นะคะ
ครับผม
มากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณเป็นชลลี่ขอบคุณเป็นชลลี่
พอแล้ว เดี๋ยวเขาก็เอาไม้ตีฉันหรอกเธอ
ไม่ตีเนาะเอ็นดูอ่ะวันนี้ได้มาร่วมงานกับ PraewCharity อย่างที่บอกว่าครั้งนี้แบบจริงๆแพรวเนี่ยส่งต่อเรื่องของการให้ส่งต่อความรักส่งต่อกำลังใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับองค์กรการกุศลเนี่ยเยอะแยะเลยจริงๆคุณเองก็คุณเองเนี่ยก็ชอบทำเรื่องของการกุศล
ค่ะ อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อยู่ใช่ไหมฮะ
คะ
แล้วก็ทราบ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหภูมิใจมากๆเลยฮะแล้วก็ทราบมาว่าทางแพรวเนี่ยจัดมาเป็นจำนวนหลายปีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็
ตั้งแต่ปี 46
ใช่แล้วก็โอกาสดีครบรอบ 42 ปีของนิตยสารแพรวด้วยเนาะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกยินดีมากแล้วก็เป็นปีแรกของผมเลยนะฮะที่ได้มาร่วมกับงานดีๆแบบนี้
ค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ยินดีมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆแบบนี้ก็คราวหน้าถ้ามีโอกาสนะฮะเชิญมาร่วมอีกนะครับยินดีมากเลยครับชอบ
ก็ปีต่อๆไปก็ล็อกตัวพี่แพทไว้เลย
ใช่
ได้เลย
ว่าเราจะ
ล็อก
ครับยินดีมาก
เจอพี่แพทอีก
ยาวสัก5 ปีเหมือนเขาก็จองกฐินกันเลยก็ได้
เอาสัก 10 20 ปีต่อไปก็คือพี่แพทมาทั้งหมด
เหมือนจองกฐินเนาะมันต้องจองกันล่วงหน้า
ครับผม
ใช่ไหมแต่คุณแพทย์ลอง บอกกับคุณผู้ชมหน่อยถึงเรื่องว่าพลังของการให้เนี่ยการส่งต่อความรักส่งต่อความรู้สึกดีๆเนี่ยมันมีพลังอย่างไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเคยได้ยินไหมฮะยิ่งให้ยิ่งได้ บางทีมันอาจจะไม่ได้วัดมาเป็นตัวเงินหรือว่าเป็นทรัพย์สินอะไรนะแต่ว่ามันวัดมาเป็นความสุข
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ใจเรารู้สึกฟูขึ้น มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับกับการที่เราจะมาช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
คนที่เขาอาจ จะลำบากอยู่ในวันนี้คนที่เขาอาจจะขาดโอกาสมากกว่าเรา
ค่ะ
การที่เราหยิบยื่นโอกาสให้กับเขาหยิบยื่น สิ่งละเล็กละน้อยบางที
ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตแต่ว่ามัน
ใช่ครับบางทีบางสิ่งอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีค่าอะไรกับเรามากแต่สำหรับคนอื่นๆนะฮะมันมีค่ายิ่งใหญ่มากนะครับตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนร่วมแบ่งปันกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ
ช่วยเหลือมันนอกจากจะเป็นเรื่องของการ ให้กำลังใจกับคนที่เขากำลังต้องการแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้าง
ค่ะ
ค่านิยมให้กับสังคม
ใช่
ในการให้การแชร์ริ่งกันใช่ไหมคะ
ในการให้ใช่ครับแล้วก็รุ่นหลังๆเนี่ยเยาวชนของไทยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะได้รับทราบแล้วก็ซึมซับสิ่งเหล่านี้ถ้าเราช่วยกัน
นะ
นะครับ
ยิ่ง
เรื่องของการแบ่งปันใช่ครับ
ได้มาให้ต่อจริงๆคนที่ได้สุขใจก็คือคนที่ให้นั่น
ใช่ครับ
ใช่
ถูกต้องแล้ว
แหละ
ได้ทั้งผู้ให้ผู้รับ
นะคะ
ใช่ฮะแล้วถ้าเราทำได้กันในวงกว้างเนี่ยสังคมไทยมันจะแบบน่ารักแล้วก็น่า
นะคะ
นะ
อยู่ขึ้นอีกเยอะเลย
จริง อ่ะปรบมือให้ daddy หน่อย
จริงค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาส่งต่อความรัก ให้กับคนที่กำลังต้องการแล้วก็อาจจะประสบ่ปัญหาจากภาวะโควิดนะคะ
ใช
ใช่
ครับผม
ผ่านมูลนิธิกระจกเงาแล้วก็สหไทยมูลนิธิด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็สามารถยังร่วมประมูลหมวกกันได้อยู่นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้เวลา 4 ทุ่มนะคะก็เข้าไปประมูลกันได้ที่ www.praew.com/charity2021stars นะคะ
ค่ะโอเควันนี้ขอบคุณคุณแพทก่อนตรง
โอ้
ขอบคุณพี่
นี้เ
ยินดีมาก
แพทค่ะ
ดี๋ยวลงไปพร้อมกันละกันแจ้งว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอน 5:30
5 โมง 5:30 ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เจอกับ
ด้านนี้ยังอยู่เหมือนเดิม
บาส ใช่ wristband สีเดิมเราจะเจอกับบาส
บาส
ดุล
ดุล
คิมอน
คลิป
แล้วก็
ไออีกคอปเตอร์
คอปเตอร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็ถ้าว่างๆก็จับจ่ายใช้สอยรายได้จากการขายของในงานวันนี้นะคะ ก็จะไปร่วมสมทบทุนให้กับ PraewCharity ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะโอเค วันนี้แต่ช่วงนี้
เดี๋ยวพักสักครู่ พักสักครู่เนาะ
นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ค่
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกค
ะ
ะ
นนะครับขอบคุณครับ
เชิญพี่แพทลงด้วยค่ะไปพร้อมกันค่ะ อาทิตย์